ใครบางคนกำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน เก้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานสวยมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความ เพอร์เฟกต์ สมบูรณ์แบบในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง เก่งทั้งงานนอกบ้านในบ้านเนาะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดี พูดเพราะเจรจาเก่ง สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ พลังงานของ The Magician เนาะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ว่าตอนนี้สถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าอยากให้อภัยใครไหม อยากพูดคุยปรับใจกับใครหรือเปล่า คนคนนั้นตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน มีการปิดกั้นกัน มีการบล็อกกัน หรือว่ามีช่องว่างระหว่างกันในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่กำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นั้น เขาจะเป็นใคร คิงถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ห้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ สองถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆ ไม่ยอมใคร ไม่ชอบให้ใครเข้ามาใกล้คุณ เขาจะต้องเป็นคนเดียวในใจของคุณนะคะ เขาจะต้องเป็นคนเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจของคุณ มีความรักมากๆด้วยนะคะ รักคุณอย่างจริงใจ รักคุณอย่างแท้จริง แล้วก็หึงหวงคุณมากๆด้วย พลังงานของคิงถือไม้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ รักใครรักจริง แล้วก็ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีต่อคุณก็คือมีความปรารถนา มีแรงปรารถนาต่อคุณมากๆ หนึ่งเหรียญอยากส่งมอบสิ่งดีๆ อยากเริ่มต้นใหม่ หากว่าตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทักมาหา อยากให้ความสัมพันธ์กลับคืนมาเหมือนเดิมด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องแอบหึงแอบหวงคุณนะคะ ทำไมเขาต้องแอบหึงแอบหวงคุณเพราะอะไร ทำไมถึงแอบหึงแอบหวง สองเหรียญนะคะ คิดมากคิดเยอะไม่กล้าแสดงออกถามใจตัวเองอยู่ไม่แน่ใจว่าควรจะแสดงออกดีไหม คิงถือถ้วยนะคะ มาดของเขาคือคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนละมุนละไมนะคะ แฮงแมน เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มีการนิ่งๆเงียบๆจากกันไปก็เลยไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือว่าอาจจะยังไม่มีสิทธิ์ที่จะ แสดงความหึงหวงได้ชัดเจนมากนักก็เลยต้องแอบหึงแอบหวงอยู่นั่นเอง แต่หากตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้นิ่งเงียบจากกันไป แฮงแมนอาจจะหมายถึงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน The High Priestess นะคะ หลงเสน่ห์หลงไหลนะคะ หวั่นไหว ไม่แน่ใจว่าจะแสดงออกดีไหมด้วยนะคะ ในพลังงานของ The High Priestess เนาะ มีความลับลม คมในนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ มีความหวั่นไหว มีความเซนซิทีฟ เดี๋ยวรับได้ เดี๋ยวรับไม่ได้ เดี๋ยวหึง เดี๋ยวปล่อยวางได้นั่นเองนะคะ พลังงานของ The High Priestess เนาะ เป็นความสวิงไปมาแกว่งไปแกว่งมาแม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะ The World นะคะ คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดในหัวใจของเขานะคะ คุณคือคนที่เขารัก แม้ว่าตอนนี้จะเงียบหายจากกันไป ยังไงคุณก็ยังคงเป็นคนที่เขารัก แต่หากว่าความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่นะคะ ไม่ได้เงียบหายจากกันไป มีเกณฑ์ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ สองดาบที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณอาจจะเป็นการช่องทางในการติดต่อสื่อสารของคุณแล้วก็เขานะคะ ติดต่อกันทางออนไลน์ พูดคุยกันทางออนไลน์ ไม่ค่อยได้มาพบมาเจอกันนั่นเอง เขาก็เลยหึงหวงคุณ กลัวว่าคุณจะมีใครเข้ามาจีบ กลัวว่าคุณจะตกหลุมรักใคร กลัวว่าคุณจะใจอ่อนให้ใครหรือเปล่า พลังงานของคนที่ไม่ยอมใครเลยนะคะ อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณคนเดียว เพราะว่าเขารักคุณมากๆ พลังงานของเขาที่เขาไม่กล้าแสดงถึงความหึงความหวง เพราะว่าคุณอาจจะขอเขาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเคยพูดคุยกันในเรื่องนี้อยู่แล้ว แฮงแมนนะคะ อาจจะเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ได้ คุณอาจจะไม่ชอบให้แสดงอาการหึงหวง หรือคุณอยากให้เชื่อใจคุณว่าคุณไม่ได้มีใคร แต่เป็นความกลัวที่อยู่ในหัวใจของเขา ความหึงหวงที่อยู่ในใจของเขา การหลงเสน่ห์คุณ การไม่อยากจะเสียคุณไป การกลัวที่จะเสียคุณไปนั่นเอง ก็เลยทำให้เขาต้องแอบหึงแอบหวงไว้ภายในใจนะคะ